ตอนนี้เราก็เตรียมอุปกรณ์สำหรับทดสอบ UPS ตัวนี้แล้วนะครับ กับแบตเตอรี่ลิเธียมที่อยู่ข้างใน ตอนนี้ผมจ่ายไฟให้ UPS เข้ามาแล้วนะครับ ตัวนี้ชุดคอมพิวเตอร์จะต่อเข้ากับสายพ่วงอันนี้นะครับ ทั้งเครื่อง พี ซี แล้วก็จอภาพนะครับ ตรงนี้นาฬิกาจับเวลาว่าจะใช้งานได้กี่ชั่วโมง กี่นาทีครับผม นี้เราเปิดเครื่องเลยนะครับ หลังจากใส่แบตเตอรี่ลิเธียมไปแล้วครับ เปิดเครื่องมาก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับครับ เครื่อง พี ซี เปิดใช้งานนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ได้เปิดใช้งาน พี ซี แล้วนะครับ นี้ก็เปิดหน้าต่างขึ้นมาหลายๆหน้าต่างครับผม ก็จำลองเหมือนกับเราใช้งานจริง พี ซี ชุดนี้เป็นสเปคออฟฟิศนะครับผม ใช้ในออฟฟิศ ใช้งานทั่วไปครับ คราวนี้ผมจะทดสอบเริ่มตัดกระแสไฟฟ้าเลยนะครับ ก็ปิดตัวนี้ แล้วก็เริ่มจับเวลาครับ ครับ อันนี้ พี ซี ยังทำงานได้ปกตินะครับ โดยที่เราตัดกระแสไฟฟ้าไปแล้ว เข้าโหมดออนไลน์ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเราสามารถใช้งานได้กี่นาที ผ่านไปแล้วหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาที ยังสามารถสำรองไฟได้อยู่นะครับ นานมากเลยครับ น่าจะหมดแล้วนะครับผม อันนี้เราต้องเปิดไฟให้แล้วนะครับ ไม่งั้นจอเราจะดับ หรือเราจะปล่อยให้ดับไปเลย ได้หนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีนะครับผม นี้สำรองไฟได้แล้วหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาที UPS เตือนถี่แล้วนะครับ เป็นอาการของแบตเตอรี่จะหมดแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะปล่อยให้มันดับไปเลยครับผม ว่าเต็มที่เท่าไหร่ เรียบร้อยแล้วครับ เราจะได้สำรองไฟได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีนะครับ จ่ายไฟให้ UPS เหมือนเดิมแล้วนะครับ ประมาณนั้น นี่นะครับ UPS ก็จะทำงานปกติ อีกครั้งหนึ่งครับผม แต่ช่วงนี้ UPS ก็จะทำการชาร์จแบตเตอรี่ไปด้วยในตัวนะครับผม แต่คอมพิวเตอร์เราดับไปแล้ว เพราะตะกี้เราปล่อยให้ เขาตัดไฟครับผม สรุปนะครับ ชุดนี้นะครับ apc หนึ่งพันหนึ่งร้อย วี เอ กับแบตเตอรี่ลิเธียม สิบสอง โวลต์ หก แอมป์ฮาว สอง ก้อน ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ สามารถ สำรองไฟได้ ประมาณ หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบเอ็ด นาที ยี่สิบหก วินาที โดยการใช้โหลดคือ พี ซี สเปคของ Office นะครับ มีจอ แล้วก็มีเครื่อง พี ซี ครับใช้งาน Office ทั่วไป ครับผม วิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ